อ้าว one two three อ้าวเริ่ม น้องแอมเอาใหม่เลยอีกทีนึง
เอาไม่ต้องเยอะลูกเอาน้อยๆ
เอา
นิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยหอม
พอ
ทำไหมคะ
จ้าจ้าจ้า ให้น้องออมแอมอยู่ในโอวาทของพ่อของแม่นะคะปู่ย่าตายายนะคะให้เรียนเก่งๆนะอย่าดื้ออย่าซนนะคะ
อ่า
<laughs>
ไป
เอาไปลูกมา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 เลยมาเลยมาเลย
ไปเถอะไปเถอะมาเด็กมาเด็กมาก่อนก็ได้
แม่ขอให้แม่อายุยืนนะคะ
จ้า
ไม่เจ็บไม่จน แข็งแรงแข็งแรงตลอด
อยู่เย็นเป็นสุขนะอย่าเจ็บอย่าจนนะอยู่ในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะอย่าเจ็บอย่าจนที่อะไรสมความปรารถนาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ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 
มามา
เร็ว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 
ไก่แล้วเดี๋ยวลูกไปเลย เป็นครอบครัวครอบครัวไป
เร็วเร็ว
เอา ภาพแข็งแรงเหมือนกันนะให้ทำมาหากินให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ
ไปปุ๊บไป
เอาไม่เอา เอาไม่ได้ เผื่อใครจะ
เอาเฮ้ยเอานี่เอา ขอยา
นี่ไก่
ขอยาได้เลย นี่ซุปไก่
ขอให้ สวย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 ๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวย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 
บีกำลัง
บีกับหมดเลยทีเดียวเลย ทีเดียวเลยเออ
พูดไปเลย
ลาดใส่นี่เลย
แปลงมองไม่ยัก
ก็ให้แม่
เย็นนะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานเยอะๆนะครับ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะอย่าเจ็บอย่าจนที่อะไรตามความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาคิดเงินให้เป็นเงินที่ทองเป็นทองหลับไปให้ได้เงินหมื่นได้
ไอ้นั่นน่ะแบงค์20วางไว้ด้วย
สุขภาพแข็งแรงขอให้กิจการ
มาแม่
รุ่งเรืองรุ่งเรืองลูก
ขอบคุณครับ อ้าวมา
บ่าวสาวบ่าวสาว
เอาไปเรา
โอ้โห
ขอให้ถือยาวเอ้ย ถือยาวยอดทอง
สวัสดีครับ
ถือกระบองถือกระบองยาว
คุณแม่นะครับ
แม่สุขภาพแข็งแรงมีแรงเที่ยวทั่วไทยเลยค่ะ
เดียวกันแม่ขอให้เงินทองไหลมา
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่หนึ่งนะ
ผมจะได้มาใหม่
ผมจะมาเลยรีบมาเลยนะถ้าแม่รางวัลที่หนึ่งนี่นะ
ไม่รางวัลที่หนึ่งก็มาได้ต้อนรับเสมอ
แอบมาเร็ว
ๆฮะ
ต้อนรับเสมอ
เอ้า
ถอดรองเท้า
เพลงนี้ตอบป่ะ
มา
สนุกกันไป
เลย
เด็กๆเร็วเด็ก
เด็กๆ
อ้าวโบเมลดามาหน่อยค่ะโบเมลดา
มาอีกมาได้
ๆช่วยกันช่วยกันนั่งแล้วนั่งลงนั่งลง
เอาพี่เราบอกเขาเลยดิ
ปากยากเลย
สุขๆนะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนขอให้บริษัท
ไปขอปะย่าหน่อย
รวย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 
ขอปะแก้มย่าหน่อยเออ
ปากยันหน้าผาก
มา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  เออ อ่ะ เออ
ดื้อมากๆดื้อมากๆนะดื้อกันมากๆนะ เรียนเก่งๆเรียนเก่งๆลูก
ขออนุญาตสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จับลูกแล้วกัน
ให้แข็งแรงอย่างเดียวพอครับผม ยืนยาวอายุยืนยาวนะครับ
ต่อแล้วขอเนื้อแล้วกันป้า นี้
ต้นมาต้น
ซ้ายขวาไม่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่าได้ติดร้านกู
ให้ก่อน
อยู่ไปนานๆนะคะอาจารย์ดูแลสุขภาพนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ต่อว่าเอาป่ะว่าเอาเนี่ย
ไม่อยู่เองไม่
มันก็ไม่ต้องลงไงไม่ต้องลง
คนอื่นสำคัญกว่าน้อง
เลยนะครับ
ไป
เวลา
ถึงเวลา
ได้
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ร่ำรวยนะคนกับพี่ไก่ด้วยนะ
เมียลูกศิษย์เมียลูกศิษย์ เมียลูกศิษย์นี่เมียลูกศิษย์แล้ว เอาลูกลูกศิษย์มาเว้ย พยายามมาเร็ว มาน้ำก่อนมาเร็ว
เอาไว้ความบ้างหน่อยนึง เดี๋ยวใหญ่เลย
ขอให้ป๋าป๋าพาไปทุกวัน
<laughs>
ขอให้พี่ปุ๊กเป็นเจ้าของกิจการไวๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย
ยกมือไหว้ก่อน ยกมือไหว้ เออ สาธุ สาธุ
เอานั่งคุกเข่าสิ นั่งลงก่อน
อ๋อ ขอให้น้องเล็กๆ เก่งๆ นะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน